นี่คือสุดยอดคาถาเมตตามหานิยมที่หลวงพ่อเดิมมอบให้หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญท่านเล่าถึงคาถามหาเสน่ห์นี้ว่า เรื่องนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาห้าสิบปีแล้ว อาตมาได้ไปเล่าเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ตอนนั้นอาตมาบวชเป็นภิกษุด้วยความจำใจ อาตมาขอบอกตรงๆว่าเกลียดพระมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วอาตมาก็ไม่ชอบพระ เพราะพระเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่มีการมีงานทำ ได้แต่บิณฑบาตขอข้าวชาวบ้านไปฉัน แล้วก็สวดมนต์ทำอะไรที่ไม่ค่อยจะเป็นที่สบอารมณ์ของอาตมา แต่ก็ต้องบวช เพราะแม่บังคับ เพราะถ้าไม่บวชเนี่ยจะตัดแม่ตัดลูกกัน ก็เลยต้องจำใจ ตอนเป็นพระก็ออกนอกลู่นอกทาง คิดแต่อยากจะสึกให้พ้นๆไป หลวงพ่อขอรับ กระผมอยากจะสึกขอรับ อยากเป็นฆราวาสเต็มแก่ หลวงพ่อเดิมท่านหันหน้ามาจ้องดู แล้วทำเหมือนครั้งแรกที่ท่านกระแอม หยุดไว้ก่อน คุณอย่าเพิ่งมาสึก ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา อาตมาก็ไม่กล้าจะพูดเรื่องสึกอีกต่อไป แต่ก็คิดอุบายได้ว่า ไหนๆก็จะสึกแล้ว ทำไมไม่ไปขอคาถามหานิยมหรือสีผึ้ง สึกแล้วจะได้จีบผู้หญิงได้ง่ายๆ จะได้มีภรรยาสวยๆ เลยกราบเรียนท่านไปว่า ไม่ถึงเวลาก็ไม่เป็นไรขอรับ งั้นผมขอคาถาเมตตามหานิยมสักบท ที่สีปากด้วยสีผึ้ง แล้วผู้หญิงเดินตามต้อยๆ กระผมอยากได้มานานแล้ว อาตมารบเร้าเรื่องคาถาเมตตามหานิยมจากหลวงพ่อเดิม เนื่องจากปรารถนาจะได้คาถาเมตตาชนิดที่เรียกว่า ภาวนาแล้วผู้หญิงเดินติดเป็นตังเม หลวงพ่อเดิมท่านก็เลี่ยงไปเลี่ยงมา ในที่สุดท่านก็จดคาถาให้ว่า นะกาโรกุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกมนาคมโน นลาทิเต พุทธกาโล กัสสโปพุทโธ จะเทวเนเต ทากาโร สากยมุนีโคตโม จะทเวกันเน ยะกาโร สีอริยเมตไตโย ชีวหาหิเต ปัญจพุทธานามามิหัง เมื่อหลวงพ่อเดิมท่านให้คาถาเมตตามา อาตมาก็ท่องไปเรื่อยๆ และในที่สุดก็ไม่ได้ใช้ เพราะไม่ได้สึก พอมาเรียนในหลักสติปัฏฐานสี่ในตอนนี้ ก็เข้าใจแจ่มแจ้งว่า คาถาที่หลวงพ่อเดิมมอบให้นั้น ไม่ใช่เมตตามหานิยมจากที่ไหนเลย หากแต่เป็นคำสอนของพระบรมศาสดาทั้งสิ้น เช่น ให้ระวังศีรษะ ให้รู้จักนอบน้อมคารวะ ต่อผู้ที่มีคุณธรรม หน้าผาก ให้ผ่าเผยด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้ม ดวงตา ให้สำรวมในการมองดู หูให้ฟังหูไว้หู หูหนักเข้าไว้อย่าหูเบา ส่วนลิ้นให้ระมัดระวังในรสอาหาร อย่าไปติดมันเข้า เพราะมันทำให้เกิดกิเลส ดังนั้นคาถาเมตตามหานิยมของหลวงพ่อเดิม จึงรวบรวมเอาคำสอนของพระบรมศาสดา ให้สำรวมระวังในอินทรีย์ทั้งนั้น แต่เมื่อคนเกิดไปภาวนาด้วยความมั่นใจแล้ว ก็ทำให้ขลังได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือคาถาเมตตามหานิยม ที่หลวงพ่อเดิมมอบให้หลวงพ่อจรัญนะคะ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ และ มายทามเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้นำคาถาบทนี้ไปใช้ จะเป็นที่รักที่พึงพอใจของคนส่วนใหญ่แน่นอน ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ